I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
สวัสดีครับ เช้า วันนี้ ที่กันทรวิชัย พฤษภา 65ครับจังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยววันนี้มารีวิว ลูกของ kf68 นะครับ เพศเมียนะครับ ให้ดูกันแบบจะๆจริงๆเลยนะครับ ของจริง อันนี้เป็นวัวผมเองนะ ของจริง บางคนก็บอกว่า kf68 ให้สีดี โครงสร้างดี บางคนก็บอกให้สีไม่ดี บางคนก็ว่าดี บางคนก็ว่าไม่ดี บางคนก็บอกว่า พ่อมันนะดี เจ้า KF68 มันดี มันสวย แต่มันออกลูกมาไม่ค่อยเท่าไหร่วันนี้พามาดูของจริงเลยครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาว่าเป็นยังไงนี่เดี๋ยวขอสลับกล้องแป๊บหนึ่ง ยังไงวะ สลับกล้องไม่เป็น <laughs> เอามาดูกันต่อ นะ แม่ไทยใหญ่ นางไข่มุกเป็นแม่ขาวนะ นี่มีลูกตัวที่สองนี่ตัวนี้ตัวที่สองชื่อนางทับทิม นะอายุ8เดือนและสูงก็129-30ทีแรกตอนออกมาก็ แอบผิดหวังเล็กๆเหมือนกันเพราะว่าสีเขาไม่แดง แดงแต่สันหลัง นะ แข้งขาโครงสร้าง ถือว่าพอใจนะในส่วนของตัวเองถือว่า ใช้ได้อันนี้เป็นวัวของผมนะวัว ของผมเอง ตอนผสมเขาก็ เอารูปมาให้เลือกเห็นมัน ใหญ่โตดีพ่อมัน KF68 ก็เลยเอาวะ จัดไป1หลอดผสมสองทีนะเขาก็รับประกันให้3เที่ยว แต่ผสมไปเที่ยวที่2ก็ติด ก็ถือว่า ผสมไม่ยาก เท่าไหร่หมอว่างั้นนะแล้วแม่มันเป็นแม่ไทยใหญ่ซึ่งเขาบอกว่าวัวไทยเนี่ย พวกการเป็นสัตว์การผสมติดเนี่ยมันง่ายพวกมันท้องง่าย แล้วก็มันเลี้ยงลูกดี ก็ถือว่าเขาเลี้ยงลูกดีนะตอนนี้8เดือนแล้วมันยังให้กินนมอยู่เลย ไม่ยอมเตะลูกมัน ใครมีวิธีให้ลูกวัวหย่านมนะ ฝากเลยนะครับฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยผมลองทุกวิธีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเอานู่นเอานี่ไปทา ไม่ว่าจะ จับแยกคอกพอไปเจอกันอีกมันก็กินอีกก็เลยปล่อยมันตามธรรมชาติแต่มันจะทำให้แม่เขาผอม เพราะแม่เขาท้องด้วยนะแล้วยิ่งอาหารไม่พอนี่จะผอม นี่ถือว่าผอมไปเยอะนะตอนที่มีเจ้าทับทิมเนี่ยโห อ้วนตุยนุ้ยเขาบอกวัวอ้วนผสมติดยากก็ไม่ยากนะ อันนี้ของจริงนะครับไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้น ก็ เขา ตอน10 วันเนี่ย ซื้อยา เขาเรียกอะไรครีมสูนเขาใช่ไหมจากในเน็ตนี่แหละ เอามาสูนเขาให้มันอยากให้วัวเราสวย เขาว่าสวยแล้วมีราคาก็ทำไป ปรากฏว่า พอสูนเขาเสร็จมันก็ ดิ้นไปดิ้นมานะเอาหัวไถ คอก แล้วก็ล้มลงนอนผมตกใจมากเลยนอนเกือบครึ่งชั่วโมงพอมันลุกได้ใจชื้นขึ้นหน่อยทิพหายเนื้อวัวกูตายแล้ว ลุกขึ้นมา ตัวเล็กๆอยู่เลยอ่ะ10 กว่าวันยัง เดินเดินเดินนอนนอนอยู่เราก็ คิดว่ามันจะไม่มีเขา พอ เนี่ยมัน 5-6 เดือน เอ้าเขามันขึ้นเฉยเลย ตอนนั้นมันก็ตกสะเก็ดอยู่นะแต่ก็คิดว่าเราคงทามันไม่เยอะนะ ทาไม่เยอะเราส่วนหนึ่งเราก็กลัวมัน สงสารมันด้วยก็คิดในใจเขาก็เขาอะสงสารมันคงไม่ทำอีกแล้วล่ะ มัน คิดดูอะล้มลงไปอะแล้วก็นอนเป็นครึ่งชั่วโมงอะมันน่าจะปวดแต่ปวดร้อนอยู่ แต่เขาบอกว่าถ้าไปตัดเขาเนี่ยยิ่งทรมานมากกว่านี้ แต่ว่าใครจะทำก็ได้ถือว่าไม่ผิดแต่สำหรับผมก็เอาละปล่อยมันเพราะเราก็ไม่คิดว่าตัวนี้ เราจะ ขายคิดว่าจะไว้ทำเป็นแม่คอกแม่ค่ายนะเป็นแม่พันธุ์ เขามันอยู่อย่างนี้แหละ นี่ก็เดือน ตุลามั้งนี่พฤษภาแล้วตุลาก็จะคลอดเฮ้ยเดี๋ยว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 มันมีน้ำเมือกแล้ววะ เห็นไหม อ๋อน้ำเมือกข้นน้ำเมือกข้นนี่เขาบอกว่ามันท้องตอนที่ท้องนางทับทิมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ มีน้ำเมือกข้นไหลมาเป็นบางช่วงๆทีแรกนึกว่ามันไม่ท้อง มันท้องนะนี่5 เดือนแล้ว <coughs> กินหญ้าเก่งเลี้ยงลูกเก่งด้วย เกิดจากแม่ขาว แล้วก็แอบผิดหวังเล็กๆอย่างที่บอกอ่ะมันสีมันเป็นสีนวล แต่ก็เอาละ นวลก็นวลแต่โครงสร้างถือว่าใช้ได้อยู่นะลูก KF68 แต่สีไม่ได้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะแม่มันขาวด้วยก็ได้แต่บางตัวที่เคยเห็นก็แม่ขาวมันก็ออกมาแดงนะ แต่นี่ก็โบ๊ทถือว่าโบ๊ทอยู่เครื่องดำ หน้าแข้งดำอยู่แต่ขีบขอบหูนี่ไม่ดำ นี่นะรีวิวของจริงเลย ของจริงนะไม่รู้จักเจ้าของ พ่อพันธุ์เจ้าของใดๆทั้งสิ้น ตอนผสมหมอเขาแนะนำมาก็ เอา68ก็68ดูแลโอ้มันใหญ่มากยังกับช้าง ก็เลยเอา ตัวนี้ในท้องนี่ ผสมเจ้าใจแอนไว้ใจแอน999ก็ไม่รู้จักอีกเช่นเคยดูในรูปมันสวยเขาว่างานบอกเมื่อก่อนมันดังมาก ที่สารคามเขาบอกดังมากใจแอน999ยุคแรกๆนะ ถือว่า ส่วนตัวถือว่า พอใจนะครับพอใจอาจจะติดเรื่องสีนิดนึงโครงสร้างถือว่า โอเคเลยกินเก่งทั้งแม่ทั้งลูก ฝากด้วยนะครับใครที่ รู้วิธีหย่านม วัวนะ ช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปหน่อย เพราะว่าลองมาหลายวิธีแล้ว ทั้งแยกทั้ง อะไรต่ออะไร มันก็ เจอกันอีกมันก็มากินอีกก็เลยปล่อยมัน แต่กลัวแม่เขาผอมไงเพราะเขาต้อง ท้องด้วยทานอาหารส่วนหนึ่งเขาก็ ให้ ลูกในท้องกิน แต่ยังไม่ลองอีกวิธีอีกวิธี ดูในเน็ตไอห่วงอะไร ห่วงใส่จมูกอ่ะแต่เขาบอกมันทำให้จมูกเป็นแผลได้ก็เลย ไม่เอาดีกว่า ใครมีวิธีเด็ดๆหย่านมลูกวัวนะฝากคอมเมนต์มาใต้คอมเมนต์หน่อยพี่น้องเอ้ย ขาก็ขาไม่สิงนะ แข้งขาใหญ่อยู่ใช้ได้อยู่กระดูกข้องกระดูกข้อ ถือว่าโอเคเลยความย่น ใช้ได้อยู่ อาจจะไม่ย่นแบบย่นจนยับยับเหมือนผ้าพับเหมือนพวก CY พวกอะไรพวกนั้น แต่ก็ถือว่า เอาเป็นว่าพอใจพอใจ กินเก่ง หน้าก็หูนะผมว่าหน้าตามันเหมือนพ่อมันนะkf68เหมือนเลยหูเสมอปากปากกว้างปากเหลี่ยม ตาโตสวยตาสวย ตาไม่ตีเหมือน CY ต้องบอกกันนะผมไม่รู้จักกับเจ้าของฟาร์มเจ้าของน้ำเชื้อนะไม่รู้จัก ไม่ได้มาอวยมาแรงสิ้น เอาให้ดูกันเนี่ยจ๋าๆเนี่ย กิน เดี๋ยวแป๊บๆไปปั๊มนมแหละแป๊บๆไปปั๊มนมอย่าลืมนะใครมีวิธี ที่ให้ ลูกวัวยานมฝาก คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชาวนา 5G นะครับชาวนา 5G นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่อง วัวอยู่เรื่อยๆนะเอาของจริงนะครับไม่มีตัดต่อไม่มีผลได้ผลเสียใครใครทั้งสิ้นของจริงกันเลยเพื่อคนเลี้ยงจะได้ รู้แล้วก็อาจจะผสมวัวหรือมีวัวอยู่แล้ว จะได้ตัดสินใจกัน ถูกว่า จะเลือกพ่อแม่พันธุ์ตัวไหนวัวตัวเองเป็น แบบไหนนะสีอะไรแอบหวังลึกๆนะว่าวัวสีเทาจะมาเข้าข้างตัวเองหน่อยๆเอาละครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ